สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Kokobot นะครับ ก็เป็นแอปสะสมคะแนนนะครับมีสะสมคะแนนแล้วก็มีทำแบบสอบถามนะครับ ตัวนี้เนี่ยแลกได้ถอนเข้า True Money Wallet แล้วก็มีGrab Gift นะครับ Tesco Lotus แล้วก็ Lazada นะครับ ซึ่งผมถอนไปนะครับ ถอนไปวันที่ 24 นะ วันที่ 26 ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือใช้เวลา 3 วันนะครับ 3 วัน 3 วัน 2 คืนนะก็จะประมาณนี้นะครับ ไปดูในส่วนของรางวัลที่เข้ามานะครับ มันมีแจ้งเตือนในแอป แล้วก็ มันจะเข้ามาในเมลของเรานะครับขอยัดเข้าเมลนิดนึง เมลก็จะเป็น Social Day นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไป ขอกดดาวนิดนึง ตัวนี้เนี่ย เข้ามาปุ๊บเราก็เข้ามาวันนี้นะครับ 10 โมงนะครับ 10 โมง 7 นาทีแล้วก็กดเข้าไป ก็จะมีให้เติมนะครับ วันที่ออกนะครับก็คือ 26 ธันวาคมนะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย วันหมดอายุนะครับ 23 มิถุนายนนะครับ หมายเลขก็สามารถเอาไปเติมได้นะครับ แต่ว่าผมใช้แล้วมันก็ไม่สามารถเติมได้ ก็เติมเลยแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เติมเรียบร้อยนะครับ รอไม่ถึง 1 นาทีก็ยอดเข้านะครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จำนวนเงิน 100 บาทนะครับ ก็ตามนี้เลย โอเค เติมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปดูในส่วนของแอปนะครับ หาคะแนนยังไงนะครับ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยมันก็รีเซ็ตตอน 9 โมงนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเมื่อกี้มันให้อัปโหลด ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสัตว์ละ ถ้ามันไม่เปลี่ยนนะครับ เราสามารถกดรีเซ็ตได้เนี่ยให้มันเปลี่ยนเนี่ย ตอนแรกมันเป็นแบบนี้นะครับ เราก็รีเซ็ตไปเรื่อย จนกว่ามันจะเป็นที่ตัวที่เราอยากทำนะครับ เอาเป็นผลไม้เมื่อกี้คนส่งอีกแล้ว เราก็เลือกรูปสัตว์ไป เลือกไปหนึ่งรูปนะครับ ได้มา 25 คะแนน ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาเพิ่ม 10% นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมได้ไป 1,600 คะแนนนะครับ 10% ของมันก็1,160 นะ ก็ รวมเมื่อวานเนี่ยแปลว่าผมได้ 1,760 คะแนนนะครับ ก็คลิกไป ในส่วนวันนี้นี่เพิ่งได้มา 475 คะแนนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ 476 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะครับ แปลว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้ไป 3 บาทกว่านะ เกือบ 4 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของอีกอันนึงก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ได้คะแนนสูงสุดก็คือได้ 10,000 คะแนนจากเพื่อนนะครับ ก็กว่าจะได้ก็โอ้โห ยากเหมือนกันนะครับ เราสะสมเองไปเรื่อยเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของตัวนี้เหลือก็จะเป็นพวกแบบสอบถามนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมลองทำแล้วมันปลิวค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวนี้นิดนึงนะ อันนี้เหตุการณ์มาดูนิดนึงว่ามันจะได้ไหม เหตุการณ์ ตัวนี้ อ๋อ ถ้าดาวน์โหลดแอปนะครับ มันถึงจะได้คะแนนนะ ที่ส่วนใหญ่ผมดาวน์โหลดไปหมดแล้วอะ มีแค่ไม่กี่อันที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเดี๋ยวดูก่อน อันนี้มันให้ทำอะไร โอ้โห ให้เล่นดำ แล้วก็ สร้าง ฟลอริดาครับ quest มันยากอยู่ อันนี้เลเวล16 ภายใน 8 วัน เอาไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เหมือนจะยากอยู่นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Kokobot ก็ยังแจกปกติดีนะครับ ยอดถอนผลทั้งหมดก็ น่าจะมาอันลองนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 ก็ 14 ครั้งนะครับ ครั้งละ 100 นะครับ รวมก็เป็น 1,400 บาทนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ